ลำดับต่อไปนะคะ ตัวแทนนักเรียนเด็กหญิงวีรินจิตระเบียบนะคะ นักเรียนชั้นอนุบาล 3ของเรานะคะ จะมากล่าวบทไหว้ครูค่ะ
ปาเจ ยา จริยา โหติ คุณุตตรานุสาสกา ข้าขอนบน้อมสักกา
อ้าว
ร บูรพคณาจารย์ผู้ก่อเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้ ข้าขอเคารพอภิวาท ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเถิด ปัญญาวุฒิ กะเล เต เต ทิโน วา เท นามามิหัง
ปาเจ ลาจาริยาโหนติ คุณุตตรา นุสาสกา
เคยพร่ำเคยสอน เมื่อตอนที่ยังโง่เขลา ได้เรียนรู้ได้ขัดเกลา ชีวิตจึงงอกงดงาม ใครพร่ำเพียรสอนให้รู้คิดเขียนตอบถาม ห่วงใยใส่ใจติดตาม แม้ยามที่เราดื้อดึง จากกระดานดำจากถ้อยคำที่พร่ำพูดบน โน้มนำให้คนฝึกตน ส่งคนข้ามฝั่งแสนไกล ครูยังยืนยง ส่งเสริมศิษย์รุ่นต่อไป คำสอนสั่งยังเตือนใจ นานเท่าไรไม่เคยลืมเลือน เป็นยิ่งกว่าแสงตะเกียงส่องทางสดใส งดงามกว่าแสงใดใด เปรียบไปยิ่งกว่าแสงเดือน เปรียบประภาคารก็เพียงแค่แสง ส่องเตือน แสงใดจะงามเสมือน แสงปัญญาที่ครูให้เรา อยากกลับมาหา กลับมาพบครูคนเก่า พบคนที่เคยสอนเรา พบคนที่เคยเมตตา ครูยังคอยรอ ให้เรามาพบเยี่ยมหา ก้มลงกราบครูบูชา ถึงเวลาต้องมาไหว้ครู
Pācerā cariya honti guṇuttarā anusāsakā.
ที่นักเรียนมารวมกันทำพิธีไหว้ครู ครูมีความซาบซึ้งและดีใจที่ลูกๆ ได้มานั่งและนำธูปเทียนดอกไม้ มาส่งให้กับคุณพ่อมานพ ส่งให้กับ ผอ. ส่งให้กับรองฝ่ายวิชาการ และนักเรียนก็ส่งให้กับคุณครูประจำชั้นของเราครบ ตั้งแต่ระดับอนุบาล 1/1 1/2 1/3 1/4 2/1 2/2 2/3 2/4 3/1 3/2 3/3 และ 3/4 ครบถ้วนเรียบร้อย และครูจะรับเป็นลูกศิษย์ ณ บัดนี้ ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ
ค่ะ ทุกคนพนมมือค่ะ
กว่าแสงตะเกียงส่องทางสดใส งดงามกว่าแสงใดใด เปรียบไปยิ่งกว่าแสงเดือน เปรียบประภาคารก็เพียงแค่แสงส่องเตือน แสงใดจะงามเสมือน แสงปัญญาที่ครูให้เรา อยากกลับมาหา กลับมาพบครูคนเก่า พบคนที่เคยสอนเรา พบคนที่เคยเมตตา ครูยังคอยรอ ให้เรามาพบเยี่ยมหา ก้มลงกราบครูบูชา ถึงเวลาต้องมาไหว้ครู
ปาเจ ราจาริยา โหนติ คุณุตตรา นุสาสกา